ใหม่สิเอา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 ทั้งเราจะมาเล่นเกมประสม ถูกต้องค่ะเล่นเกมประสมสระโอนะคะเดี๋ยววันนี้ค่ะครูนกเล็กจะมีบัตรคำแบบนี้ให้เด็กๆนะคะแบบนี้เอ้าร่วงไปหมดเลย เอ้าเอาใหม่นี่แบบนี้ค่ะครูนกเล็กมีบัตรคำเป็นสระโอและมีคำต่างๆนะคะลูกเอาขอบใจมากลูก อ่าไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวครูนกเล็กเนี่ยจะมีบัตรคำแบบนี้ให้เด็กๆสุ่ม ว่าตัวเองเนี่ยจะได้คำอะไรเสร็จแล้วก็ไปจับคู่จับคู่ให้เกิดเป็นคำใหม่ขึ้นมาเป็นคำที่มีความหมาย เป็นคู่ของตัวเองแล้วออกมาอ่านให้ถูกต้องโอเคไหมคะ อ่าโอเคใครไม่เข้าใจกติกามีไหมลูก
ไม่มี
ไม่มีนะครับพร้อมหรือยัง โอเคค่ะอ่ะพร้อมแล้วอ่ะให้ลูก
ตอเอเต
ตอแองอ
แต
แตงอ่าตอแองอแตงโอ้
อันนี้รอรอ
ค่ะ
มีไม่เท่า
คำว่าอะไรครับ
ตออีตี
ตออีตีอ๋อตออีตี คำว่า
รอ
โรโรคำนี้เป็นรอเรือนะโรคำนี้เป็นรอเรือ มออามาโอเค
รอเอเล
รอเอเลไหนโชว์หน่อยครับอ่ารอเอเลตอนนี้เด็กๆได้คำคนละหนึ่งคำเด็กๆจะต้องเอาคำของตัวเองไปผสมกับเพื่อน ให้เป็นคำใหม่ที่มีความหมายจับคู่มา อ่าเดินไปหาเพื่อนได้เลยลูกเฮ้ยได้ยังลูก ได้แล้วเหรอคะ อ่าได้แล้วอันนี้อ่านว่าอะไรลูก อ่านว่าอะไรคะสะกดด้วยอ่านด้วยฝึกอ่านด้วย
ยอโอโย
ฮะ
ยอโอโย
อ่าสะกดทั้งคู่เลย
ยอโอโย
อ่าเดี๋ยวให้เวลาไปฝึกอ่านแล้วออกมาอ่านทีละคน อ่าเดินหาเลยลูกเดินหา จะต้องมีความหมายนะจะต้องเป็น ความหมายนะ
นี่คู่ไหนนี่
อ่า
แต่ว่ามัน
อ่ะคำมัน เอาไปหาเพื่อนเร็วใครได้คำว่าเลไปจับคู่ เอาใครได้คำว่าเล เอาได้คำว่าโลโลอะไรดีไปหาไปหาไปหา ไปหาคู่ อ่ะได้ยังโลมายังไม่ใช่
ผมผมได้กิโล
ไหนโชว์สิครับโชว์สิไหนไหนโชว์สิ
นี่ โยเยโย
ไหน
กิโล
เอาอ่าน
กิโล
โอ้โหปิงปองหนึ่งคะแนนเก่งมากได้แล้วคู่นี้ได้หนึ่งคะแนนแล้ว นะคะว้าวว้าวว้าวเอาเอาเอาดีใจดีใจเอาท่าดีใจใหม่สิ ไหนท่าดีใจใหม่สิเอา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 ทั้งคู่ดีใจใหม่หนึ่งสองสาม เอาเอาเอาดี อ่านว่าอะไรลูก
โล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 
บอโอโบลอโอโลโบโลแปลว่าอะไรมีความหมายไหม ไม่มีความหมายยังไม่ได้ยังไม่ได้ไปหาคู่อะไรเนี่ย โกโลโกโลยังไม่ถูกนะยังไม่ยังไม่ได้ อ่า
โอ้เนี่ยอ่านว่าไงอ่ะ
ได้ยัง อันนี้อ่านว่าแตงแตงอะไรดี แตงโลได้ไหมแตงโลมีความหมายเปล่า
ไม่
ไม่มีก็แสดงว่ายังไม่ได้นะคะ
โยเย
โย เยสาม
แตงโม
เก่งมากครับถูกไหมคะถูกอ่ะไปเหน็บไว้เลยลูกเหน็บไว้ อ่า อ่านี่ตรงนี้ลูกอ่าโอเคครับนี่ลูกหนึ่งสองสาม
โรตี
โรตีรู้จักโรตีไหมลูก
รู้จั
มันคืออะไรคะ
ก โรตี
โรตีมันเป็นยังไงคะ
ผมเคยกิน
อ่าเป็นขนมอ่ามีความหมายเพราะฉะนั้นถูกต้องไหมคะ ถูกต้องนะคะเอาไปเหน็บไว้ลูก
โรตีของศาสนาอิสลาม
อ่าอ่ามีอะไรมีอะไรดีอ่ะ
มีตา มีโบ
สระโอลูกสระโอ
มีโบ มีโบ
ฮะ
มีโบ มีโบ
ฮะ
ตา
อ่ะมีอะไรอ้าวลุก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 อ่ะสองคนนี้ลุกมา มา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 
มีโบ
เก่งมากค่ะมีโบรู้จักไหม รู้จักมีโบเก่งมากค่ะเอาไปเสียบไว้โอเคเก่งมากเก่งมากมีโบ อ่า ของหนู โอเคของหนูคำว่า
โลเล
โลเลเก่งมากค่ะโอเค เอาไปเหน็บไว้ลูก